สุดเยจะจบกุมอังเนมเซ่เซ่หลูกตาลมอเ่งนี้จังแล้วไอ้จบือสุดใจาดูมาตูลกั์ใช่ไม่จะจกุมองไม่จะจบกุมองเอเปส่มุหัวตาหวลูกตลงนีจังแล้วุจจจตออหงอุจจจะไขหลังเลยนะยาเลย

uống lúc ăn để nó mua tao tao giặt mua sơ chỉ lá mua cặp bẩu mua sơ chỉ sơ nó nhặt nữa, mua cái <laughs> nó tôi cũng để nó tôi cái để nó tao ít cho túc kè ha ít cho nan ha ít cho so nó là so của tuổi tỏi nhưng mà trong một cái xương này จะจุดจอกเงแช่ชุดสับปะนะทีมียอเลยคปาทำอะไรครับนโอ้โหไปซื้อของใครซื้อของใครอันนี้ของใครขุนจ้าขุจ้าเรนจะไปเอามาจากไหน้าฮะฮะแจะไปเอามาจากไหนเนี่ยเาไร แล้วจะเอาจะเอา150อาบอจะอาเอาหนึ่งร้อห้าไม่เอาไม่อาเอาแค่นี้แหละไม่เอาแล้วครับอันนี้ซื้อไปแล้วม吗 เดินย่าลูกค้าตั้งต่ออย่างดีหยกของเนอี่จบพยศ์ุดลายอรีอันนนท์ที่เคอตุกให้เลาเอตุเลื่อมัวตัวหนึ่งตับชาตัวฉ่างไทยๆเราหยิบสองบอลนัวแ้นยรไม่จะะจากูมองเอเชียที่มนอันน่เราชม่ส่ปุ๋ยไอ้จพยศ์ุดลา Yeah, yeah. Lovely, the yeah. yeah. The you Yeah, to the yes. a yeah. go that for I mean, the pineapple. That's, that's what I'm saying. No, because when I'm back home, i no, just out a lot be Usually, what we do with this bin is throw it into <laughs> no, the neighbour's yeah. garden. go for now. So yeah, I'm usually that goes. There's no way. It would be funny so now. intense Because I would not do it. I'm glad that you were with <laughs> yeah, that this is <laughs> oh, a little bit more so. No, my drink! It'll be nicely kiwi i always try and do it instead 11 because like that, they seem the least annoyed when you yeah. get it like a 100 something oh i've got oh. oh, the banana one yeah that's นี่สองร้อยแปดสิบค่ะเดี๋ยวให้สองร้อห้ แล้วทำไมปู้ไม่ถ่ายตอนอินนี่แล้วนะปู้อยู่เด็ในร้านอะเด็กนลูกตาแกกปปู นุ่นตัวฉางเนอนู่นจะขันตัวจุนจังหัวหินกูตัวแซมมีโยมของเนอนี่จมีโยโปเลนล้างโปมของเนอเก็บเกียร์ะหนูอะใ่ผม่ลีบ

นี wise, high, OK, okay, way, to climbing, to climbing. ่ย like? ่ oh. ูู้้ถ่ายอ่ะยืนรอรอล้อเพงมายืนแกแกมี่ยังออยเลยตอนนี้แกพันรอรอแล้วพนออ